พี่น้อง มื้อนี้มาตำกล้วย มา ขยับเข้ามาใกล้ๆ ครับพี่น้อง เมนูตำกล้วย อากาศร้อนๆ ครับ เหมาะกับตำกล้วยเผ็ดๆ จัดจ้านเลยพี่น้อง มาพี่น้องมากินตำกล้วยเหมือนกันครับ เบิ่งครับ กินเบิดหน่วยละ คุยไปเลย
ว้าว
คุยเป็นหน่วยเลยครับ ตำกล้วยใส่บักยมพี่น้อง เมนู นี่ กินเป็นหน่วยจังซี่แหละ หวาน ฝาดกับส้ม ตัดกัน เบิดเท่านั้น เบิดเท่านั้นเลยเนาะ สุดจัด เดี๋ยวมันมีปูดองให้ เอ้ย <coughs> โอ้ย นี่แหละ ของแท้ เดี๋ยวเบิ่ง ว้าว เข้ากันไปยัง กลางแหละ โอ้ย สวงหวะละ ต้องพูดถึงสวงหวะเลยแหละ มา ไปเบิ่งเรื่องตำกล้วยนี่แหละ โอ้ย สุดเท่านั้นเลย นี่แหละ พุ่นครับ เบิ่งสีสัน เหมาะเรื่องนี้นั่งกินอยู่หลังบ้าน พี่น้อง นี่แหละ นั่งกินอยู่หลังบ้านครับ เอ้ย หลังบ้านข้างเล้า พุ่นละ นี่แหละ ว้าย ต้องพูดถึงครับพี่น้อง ตำกล้วยใส่บักยมครับ